ยิ่งใหญ่แค่ไหน ก็ใช้ชีวิตอยู่ใต้ท้องฟ้า ร่ำรวยแค่ไหน ขนทองใส่โลงให้ ก็เอาไปไม่ได้ เพื่อนมากแค่ไหน ป่วยไข้ ก็เห็นหน้าไม่กี่คน อำนาจยศสูงแค่ไหน พอหมดวัยก็ต้องวางลง หมวกสวยแค่ไหน ก็ใส่ไม่ได้ตลอดเวลา เสื้อผ้าแพงแค่ไหน นานวันผ่านไปก็ต้องขาด อย่าไปคิดว่าทุกสิ่งคือของของเรา อย่าไปคิดว่าตัวเองดีกว่าคนอื่น สุดท้ายแล้ว สิ่งที่มี สิ่งที่เป็น มันก็แค่ของยืม สุดท้ายความตายก็บังคับให้ต้องละทิ้งหมด ส่วนของความจริงคือ คุณธรรม ความดี ที่ติดตัวไปทุกภพชาติ